วันนี้เราพาคุณผู้ชมมาที่นี่ครับ Khao Yai พาโนรามาฟาร์มนั่นเอง ซึ่งที่นี่เขาจะปลูกอะไรนะหรือ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับหอยนางรม แล้วหอยนางรมมากำเนิดมาเกิดขึ้นอยู่ที่นี่เขาใหญ่ได้ยังไงตามผมมาเลยครับ นี่คุณผู้ชมตอนที่ผมโทรมานัดนะที่ Khao Yai พาโนรามาฟาร์มเนี่ย พี่เจ้าของเขาบอกว่าเดี๋ยวผมจะรออยู่ที่เห็ดพอมาถึงคุณผู้ชมโหเห็ดเยอะมากเลยไม่รู้จะหาเจอหรือเปล่าเอาพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ครับผมมาหาพี่ปรเมศสิทธิวงศ์ที่เขาบอกว่าเป็นเจ้าของฟาร์มที่นี่ครับพี่
ใช่ครับผมเองครับ
อ้าวพี่เองอ้าวสวัสดีครับโอ้โหคุณผู้ชมนี่ผมมาอยู่กับเจ้าของฟาร์ม
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ
Khao Yai พาโนรามาฟาร์มเรียบร้อยแล้วพี่ปรเมศสิทธิวงศ์นะครับ
ครับ ครับ ครับ
วันนี้เนี่ยเราจะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกันว่าฟาร์มที่นี่มีความน่าสนใจยังไงในเรื่องของเห็ดเพราะที่นี่ specialize เรื่องเห็ดโดยตรงเลย
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะแต่ว่าช่วงนี้คุณผู้ชมเราจะให้พี่ปรเมศเนี่ยช่วยพาพวกเราเข้าไปในห้องเก็บเห็ด
ใช่ครับ ครับ
แล้วเราจะพูดคุยกัน
ครับ
นะครับ
ได้ครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวพี่นำผมตาม
ครับ เชิญ
ไปครับคุณผู้ชมตามเลยครับ
เชิญครับ
ครับ
ในห้องนี้จะมีเห็ด นางรมฮังการีนะครับ
เห็ดนางรมฮังการี
แล้วนางฟ้าภูฐาน
โอ้โห
นางฟ้าภูฏานนะครับที่เห็นสีขาวนี่คือนางรมฮังการี
ครับ
นางรมฮังการีนี่เป็นพันธุ์มาจากยุโรปนะครับหรือมาจากประเทศฮังการี
ครับ อ๋อ
ชื่อภาษาอังกฤษมันคือ oyster mushroom
อ๋อ
เพราะสีมันเหมือนกับหอยนางรมนางฟ้าทั่วไปที่เราเคย
มันหอยนางรม
เข้าใจก็คือมันจะเป็นสีขาวใช่ไหมแต่อันนี้มันเป็นสีน้ำตาล
ครับ สีน้ำตาล
พันธุ์มันมาจากประเทศภูฏาน
ครับจุดเริ่มต้นของ Khao Yai พาโนรามาฟาร์ม
อ๋อครับ
พี่ปรเมศเริ่มต้นที่นี่ขึ้น
ครับ
ได้ยังไงฮะ
คือเดิมทีเดียวเนี่ยที่นี่มันเป็น สวนน้อยหน่ากับมะม่วง
ครับ
ของพ่อตา
ครับ
เขาทำสวนน้อยหน่ากับมะม่วงอยู่แล้ว
อืม
ผมก็อยากจะทำ เกี่ยวกับเกษตร
ครับ
แต่ทำยังไงให้คุ้มกับที่ตรงนี้เพราะที่นี้เป็นทำเลที่มันเหมาะกับการท่องเที่ยวมาก
อืม ครับ
ผมก็เลยไปเจอเพื่อนผมเขาเป็นอาจารย์สอนอยู่สถาปัตย์ลาดกระบังตอนเขาทำวิชานิพนธ์
ครับ อืม
เขาทำเรื่องโรงเรือนเห็ดระบบปิด ของเห็ดโคนญี่ปุ่น
อ๋อ โรงเรือนเห็ดระบบปิด
ใช่ครับ
แต่เป็นเห็ดโคนญี่ปุ่น
ใช่ครับ
อ๋อ
เพราะเห็ดโคนญี่ปุ่นเนี่ยถ้าจะให้เลี้ยงให้ได้ผลผลิตเยอะๆต้องเลี้ยงในโรงเรือนระบบปิด
ครับ ที่ผมเห็นมีทางแยกไปอีกที่หนึ่งอันนี้นี่คือเป็นเห็ดพันธุ์เดียวกันไหมหรือว่าคนละพันธุ์กัน
ครับ จะข้างฝั่งนู้นจะมีอีกพันหนึ่งครับ
ครับอุ้ย
อันนี้จะเป็นเห็ดนางนวลนะครับ
สีชมพู
ใช่เห็ดสีชมพูมันมีสรรพคุณทางยาใกล้เคียงเห็ดนางฟ้ากับนางรมแต่เยอะกว่า
ครับ
ไอ้ตัวนี้นะที่เขาวิจัยมาแล้วนางนวล
อื มครับ
ก็คือเกี่ยวกับคอเลสเตอรอลเกี่ยวกับความดันเกี่ยวกับ พวกโรคมะเร็งพวกอะไรพวกนี้
ครับงั้นเดี๋ยวเราให้พี่ปรเมศเนี่ยช่วยพาพวกเราเข้าไปดูเห็ดนางรมทองสีเหลือง
ครับ
แล้วก็ได้พูดคุยกันถึงเรื่องของสายพันธุ์เห็ดด้วยว่าจริงๆแล้วที่นี่เนี่ยสายพันธุ์ได้มายังไง
ครับ ครับ
รูปแบบที่มีที่นี่มีเยอะขนาดไหนได้ไหมฮะ
ครับ ครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูเห็ดนางรม
ทอง
ทอง
ครับ
นี่ เอาล่ะเข้ามาดูกันต่อครับ
ครับห้องนี้จะเป็นนางรมทองครับแล้วก็เป่าฮื้อนะครับ
โอ้เอาทางนี้ฮะ
ครับทางนี้นางรมทองเดินเข้าไปเลยเป็นสีเหลืองครับเห็ดนางรมทองคือเห็ดสีเหลืองที่บอก
โอ้มันแปลกมากเลยนะพี่
ครับไอตัวนี้เป็นชื่อภาษาอังกฤษมันคือ Golden Oyster Mushroom
เรามาพูดถึงเรื่องสายพันธุ์เห็ดกันดีกว่าเพราะว่าจริงๆแล้วตั้งแต่เมื่อกี้ที่เราชมมาเนี่ยก็มีทั้งหอยเห็ดหอยนางรมใช่ไหมฮะเห็ดนางรมเห็ดนางฟ้าเห็ดนางรมฮังการีใช่ไหมฮะโอ้
ครับ ครับเห็ดนางรม นางฟ้า นางนวล ครับนางนวลนางรมทอง
นางนวล จริงๆทั้งหมดที่นี่ที่ปลูกเห็ดเนี่ยมีทั้งหมดกี่พันธุ์
ครับ ของผมมี11ครับ
11
ครับ
ถือว่าเยอะไหม
เห็ดจริงๆในโลกนี้มีเป็นหมื่นๆเป็นแสนชนิดเลย
แต่11ตัวนี้นี่ถือว่าเป็นตัว
แต่คือ
top ที่น่าสนใจ
ก็ที่น่าสนใจที่เราพยายามเลือกมา
ครับ อืม
โดยเห็ดพื้นๆก็คือเห็ดนางฟ้านางลม
ครับ
นะครับพื้นๆ
ครับ
นางลมทองนี่
อืม
แปลกละนางนวลสีชมพูแปลกละ
น่าสนใจนี่ไม่เคยเห็นเลยครับ
เป่าฮื้อนี่มันเป็นก็เป็นเห็ดพื้นๆเหมือนกันแต่
ครับ
หาทานยากในประเทศเรา
อ๋อ
คนทำไม่ค่อยเยอะ
ครับนี้นี่เอง
ตัวเนี้ยเป็นเมนูเด็ดของที่ฟาร์มเราเอามาย่าง
ครับอืม
ได้ตั้งชื่อมันว่าปลาหมึกบก
เวลาเราเก็บ
วิธีเก็บ
ต้องเด็ดออกมาทั้งพวงหรือเปล่าหรือว่ายังไง
ใช่ต้องเก็บมาทั้งพวงคือถ้าน้องเก็บออกมาไม่หมดทั้งพวงนะครับแล้วมันเศษมันเหลืออยู่ตรงเนี้ย
ครับ ครับ
มันก็จะเน่าอยู่ที่ปากก้อนวิธีเก็บนะครับให้จับที่โคนใต้ของคือจับให้รวบโคนมาให้ได้เลย
ครับ แล้วก็ดึงออกมาเลย
นะครับ แล้วก็ค่อยๆโยกมันก่อน
อ๋อโยกมันก่อน
ไอ้ตัวนี้จะเป็นเห็ดที่เก็บยากที่สุดพอดีได้ลองอันแรกแล้วต้องใช้นั่นหน่อย
โอ้โห เจอของยากเลย
คือวิธีพิสูจน์ว่าคุณเก็บเห็ดสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์ก็คือเก็บได้หมดหรือเปล่า
ครับ
อย่างนี้หมดครับหมดโอ้โห
หมดไหมฮะโอ้โหสมแล้วที่ถูกประณามว่าเป็นมนุษย์เห็ดสด <laughs> โอ้โหนี่อย่างนี้คือถือว่ามาทั้งโคนเลยจริงๆใช่ไหมฮะ
หมด ครับมาทั้งโคนเลยครับเนี่ยไม่เหลือข้างในแล้วครับ
โอ้นี่คุณผู้ชมเป็นไงเป็นไงวันนี้รายการ Food and Health มาเนี่ยผมรู้สึกว่าอยากจะให้พี่
ครับ
พาพวกเราไปทำอะไรพิเศษพิเศษหน่อยผมอุตส่าห์เก็บเห็ด
ได้
นางรมทองมาเอาไปย่างได้ไหมพี่
ครับ ได้ครับเดี๋ยวพาไปย่างครับ
งั้นเราไปย่างเลยไหมอ่ะคุณผู้ชมวันนี้พิเศษจริงๆเดี๋ยวเราไปย่างเห็ดนางรมทองกันกับพี่ปรเมศครับมาตามมาเลยครับ
ได้ครับ ครับ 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 เห็ดเป่าฮื้อเนี่ยชื่อภาษาอังกฤษมันคือ abalone mushroom ไหมครับที่บอกไว้เมื่อกี้
ครับก็คือแปลตรงๆตัวเลยอาบาโลนเป๋าฮื้อเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับ นี่ครับนี่เก็บแต่นี่จะเก็บง่ายมากนะระวังนะครับคือดันมันนิดเดียวมันก็ออกแล้วแต่ดันจากข้างล่างเหมือนกัน
ครับ อ๋อ ดันจากข้างล่างอ่ะคุณผู้ชมมาชมใกล้ๆเดี๋ยวผมจะทำการเด็ดเห็ดเป๋าฮื้อให้ดู
ครับ ไม่ต้องแรงมากนะครับหักขึ้นโป๊ะเหมือนดังโป๊ะนิดเดียว
เอาไม่แรง ครับ โอ้
มันจะปุ๊ออกมาเลยนะครับ
หลุดออกมาแล้วนี่คุณผู้ชม
ดูโคนมันครับโคนมันจะใหญ่มาก
สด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  นี่โคนฮะโอ้โห ใหญ่มากใหญ่เกือบเท่าหน้าผมแล้วอะ เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนที่ย่างเลยแล้วกันตอนนี้ผมขออนุญาตไปกับพี่ปรเมศไปเก็บเห็ดชนิดอื่นเพื่อจะมาย่างให้คุณผู้ชมได้ชิมผ่านทางรายการของเราก่อนนะฮะทำอะไรครับ
ครับ เห็ดนางนวลครับเห็ดนางนวล
อีกหนึ่ง เห็ดนางนวลเมื่อกี้เรายังไม่ได้เก็บกันห้องแรกใช่ไหมพี่
เก็บ ใช่ใช่ใช่อันนี้เก็บเลยนี่
อันนี้
เอาใหญ่ๆนี่เลยเก็บ
ใหญ่มากเลยนะพี่
ได้เลยครับ
ใหญ่มาก
ครับเคยมีคนบอกว่า
โอ้ย เหมือนดอกไม้
เหมือนเห็ดปะการังเหมือนปะการังไงเนี่ยเวลามองภาพ
เหมือนปะการัง ใหญ่มากๆคุณผู้ชมดูดิ
ต่อไป
เห็ดอันนี้มันแปลกมากนี่มันกระเทียมหรือเห็ดเนี่ยพี่
ใช่อัน นี้เห็ดครับ
นี่กระเทียมป่ะพี่
เห็ดครับเห็ด
เห็ดเหรอ
อันนี้คือเห็ดหัวลิง
เห็ดหัวลิง
หรือยามาบุชิตะเกะ
ยามาบุชิตาเกะอ๋อที่เคยได้
ครับสรรพคุณของมันนี่น้องๆลินจือเลยนะครับ
เหรอฮะ
ใช่ครับ นะฮะเป็น
ยามาบุชิตาเกะ
แต่มันเป็นพันธุ์มาจากจีนนะ
เอาเหรอฮะเอาทำไมชื่อญี่ปุ่นญี่ปุ่น
<laughs> แต่ นั่นน่ะสิ
โอ้สงสัยไปที่ญี่ปุ่นแล้วมันคงดังมั้งฮะคุณผู้ชมตอนนี้เสร็จเรียบร้อยถึงเวลาย่างยังพี่
ครับ ถึงแล้วครับถึงแล้วครับ
ถึงเวลาย่างแล้วคุณผู้ชมอ่ะงั้นหลังจากที่เราเก็บเห็ดได้ครบ1
ถึงแล้ว
2 3 4 ชนิดแล้วไปย่างกันมา
ครับ
เห็ดตีนแรดคุณผู้ชม
ครับ
ดูความใหญ่ช่อใหญ่มาก โอ้โห
คราวนี้ก็ครบแล้วครับเห็ดที่จะไปย่างได้แล้วคราวนี้
ครบแล้วใช่ไหมฮะ
ได้ย่างแล้วครับ
อ่ะไปครับคุณผู้ชม นี่คุณผู้ชมครับเก็บเห็ดมาเรียบร้อยแล้วผมก็ไปล้างน้ำนะฮะแล้วก็ตัดส่วนที่ไม่ต้องการทิ้งไป
ครับ
เพื่อเข้ามาสู่ขั้นตอนนี้ในการย่างใช่ไหมฮะอันนี้เราย่างเลยได้ไหมฮะ
ใช่ครับ ครับ ย่างได้เลยครับเอามาย่างกันเลยครับ
ย่างได้เลยนะโอ้ หลังจากที่ผมได้ไปย่างเห็ดมาเรียบร้อยนะฮะตอนนี้เห็ดก็มาตั้งอยู่ข้างหน้าผมแล้วสิ่งแรกเลยคุณผู้ชมที่ผมรู้สึกนั่นคือกลิ่นครับพี่
ครับ
โอ้โหต้องบอกว่ามันหอมจริงนะฮะงั้นผมขออนุญาตลองชิมก่อนเลยแล้วกันนะฮะอันนี้เป็นเห็ดเป๋าฮื้อ
ครับ เชิญเลยครับ ครับ
นี่เริ่มต้นที่เห็ดเป๋าฮื้อคุณผู้ชมไอ้ที่เขาบอกว่าเป็นปลาหมึกบก
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะมาดูกัน เฮ้ย
เหมือนปลาหมึกเลยใช่ไหมครับ
เหมือนปลาหมึกเลยพี่
<laughs> ใช่ครับใช่
ทั้งกลิ่นหอมของ เขาเรียกว่าเป็นกลิ่นไหม้นิดๆเนี่ยคุณผู้ชมกลิ่นของการโดนย่างมาเนี่ยนะ
ครับ
รวมไปถึงรสสัมผัสของมัน
ครับ
ที่มันกรึบๆคล้ายกับปลาหมึก
ครับ
เห็ดนางนวลนะฮะ จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดเหมือนกัน
texture จะต่างกันนิดนึง
อันนี้เหนียว
ใช่
แต่เหนียว ก็ยังเหมือนปลาหมึกนะพี่
ครับ
อันนี้มาสุดท้ายเลย
นางลมทอง
นางลมทองโหมันทองมาเยอะมาก
ครับ โคน โคนมันจะหนุบๆเลยนะตัว
โคนมันใช่ไหมพี่
ตรงก้านมันเนี่ยจะหนุบๆมันจะอร่อย
กรอบครับ
ครับมันจะกรุบ
คุณผู้ชม ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมจริงๆผมไม่เคยไปเก็บเห็ดสดๆมานะฮะแล้วก็มาย่างแล้วก็มากินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบนี้ซึ่งต้องบอกว่า มันเปลี่ยนทัศนคติ เกี่ยวกับเรื่องของเห็ดไปเลยพี่
ใช่ครับ
ปกติคิดว่าเห็ดก็เอาไปต้มยำได้อย่างเดียว แต่เปล่าเอามาย่างกินแล้วมาจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
ใช่ ครับ
แบบบ้านๆแบบไทยเราเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับคิดง่ายๆเลยครับ
แซ่บมากอ่ะต้องบอกคุณผู้ชมด้วยนะฮะสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจครับพี่ ถ้าคุณผู้ชมก็อยากมาที่นี่ Khao Yai พาโนรามาฟาร์มมาได้ยังไงอยากจะให้พี่ฝากเอาไว้หน่อย
ครับ ครับก็ถ้ามาจากกรุงเทพนะครับก็มาถึงสระบุรีเลี้ยวขวา
ครับ อืม
มาจนถึงทางขึ้นปักทางขึ้นเขาใหญ่
อืม
บนถนนมิตรภาพนะครับพอเจอทางขึ้นเขาใหญ่
ครับ
ขึ้นมาทางขึ้นเขาใหญ่จะเป็นถนนธนรัตน์
ครับ
ของเราจะอยู่ที่กม
ครับ
10.5 จากปากทางถนนมิตรภาพ
ครับ
ขึ้นเขาใหญ่มาเนี่ยนะครับ
ครับ
ถนน4เลนเขาจะขยายมันตรงที่กม 10ถัดจากนั้นมาอีก500
ครับ
เมตรจะเป็นถนน2เลนอยู่500 เมตรจะเจอฟาร์มเราอยู่ทางซ้ายมือ
อ๋อ สีส้มส้ม
ครับมีสัญลักษณ์ดอกเห็ดแล้วก็สีประจำฟาร์มเราคือสีส้มสีอิฐครับ
สีส้ม ถ้ามาไม่ถูกอยากจะโทรมา
044 756 234
ครับ
ครับ
นี่
หรือเว็บไซต์ของฟาร์มเราก็มีในเว็บไซต์ก็จะมีแผนที่
ครับ อืม
www.kpffarm.com
ครับ
นะครับครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับพี่ อ่ะช่วงนี้ไปพักกันสักครู่หนึ่งนะครับช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาเจอกันที่สตูดิโอนะฮะผมขอกินน้ำเห็ด7อย่างหน่อยได้ไหมฮะ
ครับเชิญเลยครับ